สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะบนโลกออนไลน์ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพของดาราสาวจ้าวลู่ซือในซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง
Hiddenlove หรือมีชื่อไทยว่าแอบรักให้เธอรู้ ซึ่งในขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำค่ะ แต่ภาพเซตนี้ของเธอนะคะก็กลายเป็นที่น่าสนใจขึ้นมานะคะ เพราะว่าเธอมาในชุดนักเรียนที่ดูละม้ายคล้ายคลึงกับชุดนักเรียนหญิงมัธยมปลายของไทยสุดๆไปเลยนะคะ แถมจ้าวลู่ซือนะคะก็ใส่ชุดนักเรียนได้น่ารักและน่าเด็กมากๆค่ะ จนคิดว่าเป็นเด็กสาวม.ปลายจริงๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าชุดนักเรียนม.ปลายของไทยกำลังมาแรงสุดๆค่ะ ก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะที่ทำคลิป reaction ต่างก็พากันแต่งชุดนักเรียนของไทยนะคะ ตามรอยหนังและก็ซีรีส์ดังต่างๆมาแล้วนะคะ และในช่วงนี้นะคะ กระแสของจ้าวลู่ซือก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะคะ จากบทเหนียวเหนียวในเรื่อง Love Like the Galaxy ดาราจักรรักดำนำใจนะคะ ที่แสดงคู่กับอูเลย ที่รับบทเป็นท่านแม่ทัพหลิงปู้อีนะคะ หรือแม่ทัพฮั่ว โดยปกตินะคะเราก็จะเห็นจ้าวลู่ซืออยู่ในชุดไปเวทและก็ชุดจีนโบราณนะคะ เพราะบทที่จ้าวลู่ซือเล่นส่วนมากก็จะเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคค่ะ แต่พอจ้าวลู่ซือมาอยู่ในชุดนักเรียนแบบนี้นะคะ ก็ทำเอาหลายๆคนตกหลุมรักในความน่ารักสดใสของเธอค่ะสำหรับซีรีส์เรื่อง Hiddenlove แอบรักให้เธอรู้นะคะ ก็เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเดียวกันนะคะ เป็นแนวปัจจุบัน เขียนโดยจูอีค่ะ ซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ โดยในซีรีส์จะบอกเล่าเรื่องราวของซางจือ รับบทโดยจ้าวลู่ซือ ที่แอบชอบเพื่อนของพี่ชายนะคะ ชื่อว่าต้วนเจียสวี รับบทโดยเฉินเจี๋ยหยวน ซึ่งก็แอบรักแบบเงียบๆมานานค่ะ ส่วนเพื่อนพี่ชายคนนี้ก็ชอบทำตัวเอื่อยๆ เฉื่อยชา พูดจาทะเลนขี้แกล้ง หลังจากที่ทั้งสองต้องแยกกันเพื่อไปเรียนต่อนะคะ ทั้งคู่ก็ไม่ได้พบกันอีก แต่ว่าซางจือก็ยังคงแอบรักเพื่อนของพี่ชายคนนี้นะคะ จนทั้งสองก็ได้โคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง ซางจือจึงหมายมั่นปั้นมือว่าจะจีบเพื่อนของพี่ชายคนนี้ให้ได้ และจะเปลี่ยนให้เขากลายมาเป็นคนรักของเธอให้จงได้ค่ะ ส่วนเรื่องราวจะสนุกและเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องรอไปติดตามกันต่อในซีรีส์นะคะ